สวัสดีครับ Hello everybody.
ค่ะ สวัสดีค่ะคุณผู้ชมคะ กลับมาพบกับพันและคุณทศอีกแล้วนะคะ กับรายการ English for ASEAN ค่ะ
ครับและแน่นอนอยู่แล้วนะครับ อีก สอง ปีเท่านั้นนะครับคุณผู้ชมครับ ประเทศไทยเราจะเป็นหนึ่งในประชาคม ASEAN แล้วครับ ซึ่งการที่ประเทศไทยเราเป็นหนึ่งในประชาคม ASEAN นะครับ จะมีหลายอย่างที่เปลี่ยนแปลงนะครับ และเราก็ควรเตรียมพร้อมสำหรับประชาคม ASEAN ซึ่งคุณพันช์ครับ เราสามารถเตรียมพร้อมได้ สอง วิธีใช่ไหมครับ วิธีแรกคืออะไรครับ
ค่ะสำหรับวิธีแรกนะคะ เราควรที่จะเตรียมพร้อมในเรื่องของการฝึกฝนภาษาอังกฤษค่ะ
ครับ
ซึ่งจะเป็นภาษากลางในการที่เรานั้นจะใช้ติดต่อสื่อสารกับชาวต่างชาตินะคะ เพราะว่าเมื่อเรานั้นก้าวเข้าสู่ประชาคม ASEAN เราจะมีการเปิดประเทศอย่างเสรีนะคะ และเราจำเป็นที่จะต้องมีการสื่อสารไม่ว่าจะเป็นเรื่องของการทำงานร่วมกัน หรือว่าจะเป็นเรื่องของการท่องเที่ยวเพื่อที่จะให้สามารถสื่อสารกับชาวต่างชาติได้ค่ะ
ถูกต้องนะครับ และอีกวิธีหนึ่งก็คือ เรียนรู้หลาย ๆ อย่างเกี่ยวกับ ASEAN นะครับว่าประเทศที่อยู่ในประชาคม ASEAN เนี่ยมีประเทศอะไรบ้างนะครับเขาเชื้อชาติอะไรพูดภาษาอะไรนะครับ เพื่อที่เราจะค้าขายกับเขาได้ และเราจะได้รู้ลึกซึ้งเกี่ยวกับประชาคมที่เราจะมีส่วนร่วมภายในเวลา สอง ปีเท่านั้นนะครับ และผมต้องบอกเลยว่าวันนี้นะ เรื่องราวที่เราจะพูดคุยเนี่ยคุณพันช์จะเจาะลึกมาก ๆ เลยเกี่ยวกับประชาคม ASEAN ของเรานะครับ
ค่ะ ซึ่งในหนึ่งอาทิตย์ที่ผ่านมาที่เรานั้นไม่ได้เจอเจอคุณผู้ชมนะคะดิฉันและคุณทศเองเนี่ยก็ได้ไปหาข้อมูลเกี่ยวกับเสาหลักสำคัญนะคะของประชาคม
ครับ
ASEAN หรือว่ากฎบัตรของ ASEAN ว่ามีอะไรที่น่าสนใจและมีอะไรที่สำคัญบ้างค่ะ
ครับ เพราะฉะนั้นนะฮะเรามาเริ่มกันดีกว่านะครับ กับ สาม เสาหลักที่สำคัญมากในประชาคม ASEAN ต้องบอกเลยนะฮะว่า สาม เสาหลักนี้เป็น สาม เสาที่ ASEAN จะมีผลกระทบมากที่สุดนะครับ ที่เราจะต้องเตรียมตัว เพราะว่าจะมีการเปลี่ยนแปลงแน่นอน พอเราได้เปิดประตูเข้าประชาคม ASEAN แล้วนะครับ ซึ่งบอกก่อนเลยนะฮะสามเสาหลักในภาษาอังกฤษนะครับเขาเรียกว่า the three fundamental pillars The three fundamental pillars นะครับ ซึ่งแปลตรงตัวเลยนะคำว่า
ค่ะ
three คือ สาม นะครับ ส่วน fundamental นะครับ ก็แปลว่าหลักๆนะฮะ แปลว่าสิ่งที่สำคัญหรือหลัก ส่วน pillars ในมุมมองนี้ก็คือเสานั่นเองครับ ซึ่ง three fundamental pillars ก็คือ สาม เสาหลักนะครับ
ค่ะ เรามาเริ่มต้นดูกันจากเสาต้นแรกเลยนะคะ นั่นคือประชาคมการเมืองและความมั่นคง ASEAN ค่ะ ซึ่งเราจะสามารถพูดเป็นภาษาอังกฤษได้นะคะ นั่นคือ ASEAN Security Community ASEAN Security Community ซึ่งคำว่า ASEAN นั่นก็หมายถึงประเทศที่เป็นสมาชิกประชาคม ASEAN ทั้ง สิบ ประเทศนะคะ ส่วนคำว่า
อืม
security security นั่นหมายถึงความมั่นคงค่ะ และคำว่า community community นั่นก็หมายถึงสังคมหรือประชาคมนั่นเองค่ะ ซึ่งเราจะมีตัวย่อของเสาแรกนี้นะคะว่า เอ เอส ซี ค่ะ ซึ่งจะแปลเป็นภาษาไทยอีกครั้งหนึ่งนะคะว่าประชาคมการเมืองและความมั่นคง ASEAN ค่ะ สำหรับ เอ เอส ซี นี้นะคะเขาก็จะมุ่งเน้นไปที่ความสงบสุขนะคะให้ประเทศทั้ง สิบ ประเทศนั้นได้อยู่ด้วยกันอย่างสงบสุข โดยที่มีการป้องกันความร่วมมือกันนะคะเพื่อที่จะทำให้ประชาประชากรในประเทศนั้นๆเนี่ยอยู่อย่างสงบสุข แล้วก็อยู่อย่างมีความปลอดภัยและมั่นคงนั่นเองค่ะ
อืมเป็นถือว่าเป็นเสาที่สำคัญมากเลยนะครับคุณพันช์ครับ
ค่ะ
อ่ามาที่เสาที่สองแล้วนะครับเสาที่สองก็มีความสำคัญมากๆเลยนะอาจจะเป็นจุดประสงค์ของ ASEAN ด้วยซ้ำไปนะครับ
ค่ะ
ซึ่งเสาที่สองนะครับก็คือประชาคมนะครับเศรษฐกิจ ASEAN หรือถ้าเรียกในภาษาอังกฤษนะครับก็คือ ASEAN Economic Community ASEAN Economic Community ซึ่ง ASEAN นะครับก็คือ สิบ ประเทศใน ASEAN ของเรานะฮะ ส่วน Economic ก็คือเศรษฐกิจนะครับ หรือเศรษฐศาสตร์ก็ได้นะในในความคิดเห็นนี้นะครับ แต่ที่จริงแล้วคือเศรษฐกิจ ส่วน community ก็คือประชาคมนั่นเองนะครับ นี่ก็คือเศรษฐกิจในประชาคม ASEAN ของเรานะครับ สามารถเรียกย่อๆได้ว่า เอ อี ซี คุณพันช์คุ้นหูไหมครับกับคำว่า เอ อี ซี
คุ้นหูมากๆเลยนะคะเพราะว่าตอนนี้เนี่ย
ใช่ครับ เพราะว่าอืม
ทุกๆองค์กรไม่ว่าจะเป็นทั้งองค์กรทั้งภาครัฐและเอกชน ต่างก็ตื่นตัวในการปรับปรุงระบบปรับเรื่องต่างๆเพื่อที่จะรองรับ เอ อี ซี เนี่ยแหละค่ะ
ถูกต้องครับ และที่คุณพันช์พูดก็ถูกต้องเหมือนกันครับ เพราะว่า เอ อี ซี เกี่ยวกับการพัฒนาทุกๆ อย่างทางเศรษฐกิจอย่างที่เขาเขียนอยู่นะ ก็คือการรวมตัวทางเศรษฐกิจนะครับ เพื่อที่อำนวยความสะดวกสบาย และก็เสรีของการค้าขายนะครับ จะมีเสรีของสินค้าบริการการลงทุนและก็เงินทุนด้วยนะครับ
ค่ะ
และจุดประสงค์ของ เอ อี ซี ก็คือพัฒนาเศรษฐกิจของประชาคม ASEAN นั่นเองนะครับ เป้าหมายของเขาก็อยากให้ประชาคม ASEAN นะครับ
ค่ะ
เป็นถ้าพูดเป็นภาษาอังกฤษนะครับก็คือ single market and production base Single Market and Production Base ซึ่งภาษาไทยนะครับก็คือกลายให้เป็นตลาดและฐานผลิตเดียวกัน เพื่อที่
อืม
ASEAN ครับจะสามารถแข่งกับทั่วโลกได้อย่างเช่นจีน
ค่ะ
เกาหลี ญี่ปุ่น ยุโรปนะครับและก็อเมริกาด้วย
ค่ะ
เรามีสินค้าหลายอย่างที่ประเทศอื่นไม่ผลิตนะฮะ
ค่ะ
อย่างเช่นข้าวหรือน้ำมันปาล์มและก็ยางพาราใช่ครับ
อา สินค้า เกษตรกรรมต่างๆ อย่างนี้นะคะ
ถูกต้องครับ เขาก็เลยอยากให้ ASEAN เนี่ยเป็นฐานผลิตเดียวกันเพื่อที่จะส่งสินค้าเหล่านี้ออกไปที่ประเทศอื่นนะครับ
ค่ะ
และประเทศไหนที่ขาดอะไรก็ตาม ก็ไม่เก็บภาษีนะครับในการค้าขายในการแลกเปลี่ยนกันเหมือนมีเสรีภายในประชาคม
อืม ค่ะ
ASEAN นะครับ ของก็จะถูกลงนะฮะแล้วก็จะมี
อืม
เพิ่มเติมมีการพัฒนาทางการเกษตรนะครับ การลงทุนและเศรษฐกิจ
ค่ะ
เพื่อที่จะให้ ASEAN เนี่ยได้เจริญเติบโตนะครับ แล้วก็ให้ ASEAN เนี่ยสามารถแข่งกับตลาดอื่นทั่วโลกได้และตลาดใหญ่ๆ อย่างเช่นจีน ยุโรป และก็อเมริกานะครับ ซึ่งต้องบอกเลยว่า
ค่ะ
เอ อี ซี สำคัญมากและ เอ อี ซี นะครับก็เกี่ยวกับการพัฒนาการพัฒนาการลงทุน การพัฒนาการค้าขาย และก็การพัฒนาเศรษฐกิจของประชาคม ASEAN ด้วยครับ
เรียกได้ว่าเป็นเสาหลักอีกเสาหนึ่งซึ่งมีความตื่นตัวนะคะ แล้วก็เป็นที่น่าจับตามองมากสำหรับทุกๆองค์กรที่อยู่ในประเทศไทยดิฉันเชื่อว่าเพื่อนบ้านของเราก็คงจะตื่นเต้นกับ เอ อี ซี นี้ไม่น้อยไปกว่าเรานะคุณทศ
ครับ และที่ที่ต้องเสริมด้วยนะครับคุณพันช์ก็คือภายในปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยห้าสิบแปด นะครับใครก็ตามที่ชอบสินค้าที่ ASEAN มีนะครับข้าวหรือยางพาราหรืออะไรหลายๆอย่างนะครับก็จะถูกลงรวมถึงภาษีด้วยครับ
ค่ะ ต่อไปค่ะเรามาพูดถึงเสาที่สามกันเลยดีกว่านะคะคุณทศ
ได้เลยครับ
นั่นคือประชาคมสังคมและวัฒนธรรม ASEAN เราพูดเป็นภาษาอังกฤษว่าอย่างไรคะ
ครับ นั่นก็คือ ASEAN Socio-Cultural Community ASEAN Socio-Cultural Community หรือเรียกย่อๆนะครับว่า เอ เอส ซี ซี ครับคุณพันช์
ค่ะ ซึ่งจุดประสงค์หลักในการก่อตั้งเสานี้ขึ้นมานะคะ ก็เพื่อให้แต่ละประเทศนะคะ อยู่ภายใต้สังคมที่มีความเอื้ออาทรซึ่งกันและกันนั่นเองค่ะ
ใช่ครับ ซึ่งคำว่า ASEAN นะครับก็คือประชาคม ASEAN ของเรานะครับคุณผู้ชมครับ ส่วนคำว่า socio-cultural ก็คือ socio ก็มาจากคำว่า society ที่แปลว่าสังคมนะครับ
ค่ะ
ส่วน cultural ก็คือวัฒนธรรม เราจะมีการปนของสังคมและวัฒนธรรมร่วมกันนะครับ และ community ก็คือประชาคมนั่นเอง
อืม
ซึ่งใน ASEAN ของเรานะครับก็มีหลายๆวัฒนธรรม
ค่ะ
หลายๆ cultural นะครับ แล้วก็มีสังคมที่ไม่เหมือนกันและสิ่งเหล่านี้นะครับก็จะต้องปนกันและเราต้องยอมรับว่าโอเคประเทศนี้นับถือศาสนานี้
อืม ค่ะ
ประเทศนี้นับถือศาสนานี้ ประเทศนี้มีสังคมแบบนี้ส่วนประเทศนี้มีสังคมอีกแบบหนึ่งแต่พอเราก้าวเข้าสู่ประชาคม
ค่ะ
ASEAN ด้วยกัน เราต้องยอมรับกันและกันนะครับ แล้วก็ให้ทุกสังคม
ค่ะ
ทุกวัฒนธรรมเท่าเทียมกันครับคุณพันช์ครับ
ค่ะ และนี่ก็ถือได้ว่าเป็นเปรียบเสมือนเสาหลักนะคะ ซึ่งแต่ละประเทศใน สิบ ประเทศนี้จะต้องยึดถือแล้วก็เข้าใจตรงกันว่าเราควรจะปฏิบัติต่อกันและกันอย่างไรค่ะ ทีนี้ค่ะคุณผู้ชมบางท่านอาจจะสงสัยและคุณทศว่า
ครับ
เอ๊ะ เมื่อประเทศไทยของเรานั้นก้าวเข้าสู่ประชาคม ASEAN แล้วเนี่ย เราจะมีสิทธิพิเศษหรือมีประโยชน์ที่เราจะได้รับด้านใดบ้างคะ
ต้องบอกเลยนะครับว่าประโยชน์ที่จะได้รับเนี่ย
อืม
เยอะมากเลยนะครับคุณพันช์ไม่เบาจริงๆเลยเพราะว่าสามเสาหลักนี้เป็นสามเสาที่มีผลกระทบกับชีวิตประจำวันของเราเยอะทีเดียวเลยนะครับ
ค่ะ ถูกต้องใช่ค่ะ
เรายกตัวอย่างของประเทศไทยนะฮะยึดประเทศไทยเป็นหลักว่าผลประโยชน์ที่ประเทศไทยจะได้รับคืออะไรบ้างอย่างแรกเลยนะครับประเทศไทยตอนนี้มีประชากรเอ่อเกือบเกือบเจ็ดสิบล้านคนนะครับแต่พอเราได้เปิดประเทศเป็นประชาคม
ค่ะ ค่ะ
ASEAN แล้วเนี่ยเราจะมีนะฮะประชากรถึงหกร้อยล้านคนเลยนะครับเราสามารถค้าขายแทนที่จะภายในประเทศแค่เจ็ดสิบล้านคนนะ
อืม ค่ะ
เราสามารถค้าขายกับคนถึงหกร้อยล้านคนได้เลยครับคุณพันช์ครับ
ค่ะ และนอกจากนี้นะคะ เราก็ยังมีอำนาจของประชากรที่มากถึง หกร้อย ล้านคนนี้ ในการที่จะต่อรองทางด้านการค้ากับทวีปอื่นๆ หรือประชาคมอื่นๆ ต่างๆทั่วโลกด้วยค่ะ
ถูกต้องนะครับ นอกจากนี้นะครับเขาก็เรียกว่า economic scale นะครับ ซึ่ง economic scale นะครับก็พูดถึงว่ายิ่งผลิตมากนะครับผมต้นทุนก็ยิ่งต่ำ เราสามารถผลิตเยอะๆได้โดยต้นทุนต่ำๆนะครับ แปลว่าบริษัทหลายๆบริษัทนะครับ ไม่ว่าจะเป็นของรัฐหรือเอกชน ก็จะได้ profit นะครับ นั่นคือกำไรเยอะขึ้นครับคุณผู้ชมครับ
ค่ะ นอกจากนี้นะคะ ผลประโยชน์ที่ไทยจะได้รับอีกด้านหนึ่งนะคะ นั่นก็คือด้วยความที่ เอ่อ ประเทศไทยและประเทศเพื่อนบ้านของเรา ซึ่งมีภูมิประเทศคล้ายๆกัน เหมือนที่คุณทศได้บอกไปแล้วว่า
ครับ
สินค้าบางอย่างนะคะ ทวีปอื่นๆ หรือส่วนอื่นๆในโลกนี้เนี่ยไม่สามารถผลิตได้นะคะ
อืม ถูกต้องฮะ
ส่ง- ส่วนนี้ค่ะ การที่เรานั้นเป็นฐานการผลิต เราจะสามารถดึงเงินที่อยู่นอก ASEAN เข้ามาใน ASEAN ได้มากขึ้นกว่าเดิมด้วยค่ะ
ถูกต้องครับค่าเงินของเราก็จะแข็งขึ้นกว่าเดิมนะครับ
ค่ะ
และประเทศเราก็สามารถซื้อสินค้าจากต่างประเทศอย่างถูกๆได้อย่างคุณพันช์ที่อยากไปเดินทางไปเที่ยวต่างประเทศนะการแลกเงินนี้เราก็จะมีพลังมีอำนาจมากขึ้นนะครับเพราะค่าเงินเราจะแข็งขึ้นครับแล้วก็จะเพิ่มการลงทุนของชาวต่างชาติในประชาคม
อืม ค่ะ
ASEAN มากขึ้นกว่าเดิมด้วยนะฮะ
ค่ะ และแน่นอนนะคะว่าอำนาจการต่อรองของเรา สิบ เสียงย่อมมากกว่าเสียงเดียวอยู่แล้วค่ะ
ใช่ครับถูกต้องแต่หลายๆคนคงถามว่าโอ้โหผลดีเยอะจริงๆเลยแต่ว่าทุกอย่างที่มีผลดีก็อาจจะมี
อืม ผลกระทบด้วย
ผลกระทบอย่าเรียกว่าผลเสียเลยนะครับมันไม่ใช่ผลเสียแต่มันเป็นผลกระทบมากกว่าก็คืออาจจะเป็นผลกระทบในระยะสั้นแต่ระยะยาวนะฮะผลดีก็มีเยอะทีเดียวเลยซึ่งเรามาดูผลกระทบกันดีกว่าว่าผลกระทบมีอะไรบ้างที่เราควรระมัดระวังไว้นะครับ
ค่ะ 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 สิ่งแรกเลยนะคะ เมื่อประเทศทั้ง สิบ ประเทศนั้นรวมกันเป็นประชาคม ASEAN นะคะ
อืม
ทั่วโลกเนี่ยก็ต้องมีการเปลี่ยนแปลงเกิดขึ้นนะคะ ซึ่งเราจะต้องระวังให้ดีว่าไม่ต้องให้มีการเปลี่ยนแปลงใหญ่ของระดับโลกเกิดขึ้นมาค่ะ
ครับ อืมครับผมอันนั้นคือสิ่งที่สำคัญนะครับอีกอย่างหนึ่งคือ เขาตกลงกันแล้วนะครับว่าภาษากลางที่เราจะใช้กันในประชาคม ASEAN คือแน่นอนอยู่แล้วนะครับคุณผู้ชมครับภาษาอังกฤษนะครับ
ต่อมานะคะจะเป็นเรื่องของประวัติศาสตร์ค่ะ ซึ่งแน่นอนค่ะว่าในประวัติศาสตร์ชาติไทยของเรารวมถึงประวัติศาสตร์ของเอ่อชนชาติอื่นๆ ก็ย่อมจะมีประวัติศาสตร์เป็นของตัวเองนะคะทีนี้เนี่ยบังเอิญที่ในสมัยก่อนเนี่ยเราอยู่ติดกัน
ครับ ครับ
ก็อาจจะมีเรื่องความขัดแย้งกันบ้างในเรื่องทางประวัติศาสตร์นะคะ
ใช่ฮะ จริงครับ
เราก็ต้องมาปรับความเข้าใจให้มีความเข้าใจที่ตรงกัน แล้วก็มีความสัมพันธ์อันดีขึ้นนะคะ
อืม
เกี่ยวกับประวัติศาสตร์ที่ผ่านมาด้วยค่ะ
ใช่ครับอันนั้นก็อีกประเด็นหนึ่งนะครับส่วนอีกประเด็นหนึ่งก็คือเพราะว่าจะอ่าประชาคมของเราเนี่ยจะให้การเสรีของสินค้ารวมถึงแรงงานด้วยแสดงว่าคนที่มีฝีมือเนี่ยอาชีพที่มีฝีมืออย่างเช่นหมอหรือว่าอาชีพเอ่อวิศวกรเนี่ยจะย้ายไปอยู่ในประเทศที่เขาบอกเลยนะมีเอ่อรายได้ต่อคนสูงไหมอย่างเช่นสิงคโปร์มาเลเซียแปลว่าสิงคโปร์กับประเทศมาเลเซียเนี่ยจะได้หมอมากกว่าประเทศอื่นหรือเปล่า จะได้วิศวกรมากกว่าประเทศอื่นหรือเปล่า ส่วนประเทศที่รายได้อาจจะน้อยอย่างเช่นอินโดนีเซียเวียดนามหรือไทยเองนะครับจะได้แรงงานที่ไม่ค่อยมีฝีมือเยอะหรือเปล่านะครับมันจะมีที่เขาเรียกว่า unequal balance หรือ inequality นี่ก็คือการที่ไม่สม่ำเสมอนะครับประเทศหนึ่งจะมีคนที่เป็นมีหมอ
ค่ะ
เยอะกว่าแต่บางประเทศนะฮะจะไม่ค่อยมีหมอกลับกลายเป็นมีคนที่เขาเรียกว่า unskilled labor นั่นก็คือคนที่ใช้แรงงานโดยไม่มีฝีมือเยอะกว่านะครับ
ค่ะ
มันจะมีที่เขาเรียกว่า inequality ก็คือการไม่สม่ำเสมอนั่นเองครับคุณพันช์อันนี้ก็เป็นเรื่องหนึ่งนะครับที่น่าเป็นห่วงเหมือนกันฮะ
ค่ะ
อืม
แต่ไม่ใช่เพียงแต่ผลกระทบนะคะที่น่าเป็นห่วงเท่านั้นนะคะ เรายังมีผลกระทบด้านบวกด้วยนะคะ
ถูกต้องครับ
สำหรับผลกระทบด้านบวกนั้นคือประเทศไทยของเราค่ะ เรามีโอกาสที่จะกลายเป็นศูนย์กลางทางการศึกษาหรือว่าเป็น education hub นะคะ เพราะว่าทางภูมิศาสตร์ของเราค่ะคุณคุณทศคะ
ครับ
เราตั้งอยู่ตรงกลาง อีกฝั่งหนึ่งเนี่ยเราเป็นพม่า
ตรงกลางใช่ครับ
นะ อีกฝั่งหนึ่งเราเป็นเวียดนาม เป็นลาว ใต้เราเนี่ยเป็นมาเลเซีย เป็นสิงคโปร์นะคะเรียกได้ว่าอยู่ตรงกลางพอดีเลย
อืมอืม
เป็นยุทธศาสตร์ที่เหมาะสมมากๆสำหรับการเป็น education hub ค่ะ
นอกจากนี้นะครับประเทศไทยก็จะเป็นศูนย์กลางของการท่องเที่ยวและการบินด้วยนะครับเพราะว่าภูมิภาคของเราเลยนะครับคุณพันช์และโชคดีที่เรามีสนามบินที่ใหญ่ที่สุดในประชาคม
ค่ะ
ASEAN ด้วยนะครับนั่นก็คือสนามบินสุวรรณภูมิถูกต้องครับอีกอย่างหนึ่งที่น่าสนใจนะครับก็คือการเรียนการสอนในประชาคม
สุวรรณภูมิ
ASEAN ก็จะเปลี่ยนไปนะครับจากการเปิดหนังสืออ่านเรียนสอนนะครับเราก็จะกลายเป็นที่เขาเรียกว่า project based learning นะครับ project based learning หรือเรียกย่อๆว่า พี บี แอล ก็คือมีการลงไม้ลงมือทำมากขึ้นกว่าเดิมแทนที่จะเปิดหนังสือนะฮะเหมือนที่โรงเรียนไทยนิยมเปิดหนังสืออ่านเขียนแล้วก็เขียนข้อสอบอย่างเดียว
ค่ะ
เราจะเปลี่ยนเป็น project based learning ก็คือให้นักเรียนนะครับได้ลงไม้ลงมือทำบ้างครับคุณพันช์ครับ
ค่ะ
แล้วก็ ความรู้เนี่ยต้องมาจากนอกห้องเรียนด้วยนะครับ นั่นคือความรู้ที่สำคัญก็คือประสบการณ์นะฮะนอกจากความรู้ที่อยู่ในโรงเรียนแล้ว เราควรที่จะมีความรู้นอกห้องเรียนด้วย ซึ่ง Project Based Learning ครับเป็นสิ่งที่โรงเรียนในตะวันตกทำกันมาบ่อยแล้ว และตอนนี้นะครับประเทศไทยและก็หลาย ๆ ประเทศในประชาคม ASEAN นะครับ ก็เริ่มยอมรับแล้วว่าเป็นสิ่งที่สำคัญเหมือนกันครับ แล้วก็จะเปิดโอกาสให้เด็กนักเรียนในประชาคม ASEAN นะครับได้เรียนรู้มากขึ้นกว่าเดิมครับ
ค่ะ คุณผู้ชมคะเราก็ได้เรียนรู้เกี่ยวกับเรื่องของสามเสาหลักของ ASEAN แล้วนะคะ รวมถึงผลกระทบต่างๆที่ประเทศไทยจะได้รับจากการเข้าร่วมประชาคม ASEAN ด้วยค่ะ ตอนนี้ค่ะน้องออยกำลังรอเราอยู่นะคะสำหรับประโยคที่คุณผู้ชมสามารถที่จะแนะนำญาติหรือว่าเพื่อนของเราได้เป็นภาษาอังกฤษค่ะ
เพราะฉะนั้นนะครับตอนนี้เราไปพบกับน้องออยในช่วง Zoom English กันเลยครับ
สวัสดีค่ะคุณผู้ชมมาพบกับออยและ Zoom English ค่ะ เอาละค่ะไม่ทราบว่าทำท่ากันได้หรือยังนะคะ กับค่า Zoom English ของออยนะคะ ก็ขอบคุณมากเลยนะคะสำหรับคนที่เขียนเข้ามาติชม แล้วก็ให้กำลังใจออยนะคะ เอาละค่ะวันนี้นะคะเราก็จะมาพูดกันต่อนะคะในเรื่องของภาษาอังกฤษค่ะ อาทิตย์ที่แล้วเนี่ยออยได้สอนวิธีการแนะนำถามชื่อนะคะ แล้วก็แนะนำตัวเองไปแล้ว คราวนี้นะคะเราจะมาพูดเรื่องการแนะนำเพื่อนของเรานะคะ หรือว่าญาติของเรานั่นเองค่ะ กับเพื่อนชาว ASEAN ที่เราเพิ่งพบนะคะ โดยภาษาอังกฤษนะคะที่เราจะใช้สำหรับแนะนำเพื่อนหรือญาติเนี่ย เราก็ต้องขออนุญาตเขาก่อนนะคะว่า May I introduce my friend? May I introduce my friend? นะคะ ซึ่งหมายถึงว่า ขอฉันแนะนำเพื่อนฉันได้ไหม ขออนุญาตให้ฉันเนี่ยแนะนำเพื่อนฉันได้ไหมนะคะ โดยคำว่า may may หมายถึงขออนุญาตค่ะ แล้วก็ um, introduce introduce หมายถึงแนะนำนะคะ ซึ่งก็เหมือนอาทิตย์ที่แล้วนะคะ ถ้าใครจำได้ my friend my friend หมายถึงเพื่อนของฉัน โดยคำว่า my my หมายถึงของฉัน และ friend friend หมายถึงเพื่อนนั่นเองนะคะ ประโยครวมกันนะคะก็จะพูดว่า May I introduce my friend เราก็ต่อด้วยชื่อของเพื่อนของเรา เช่น ถ้าเพื่อนของออยชื่อ ปรีชาแล้วกันนะคะ ออยก็จะพูดว่า May I introduce my friend ปรีชานะคะ แล้วก็ยื่นมือไปที่เพื่อนของเรานะคะ นั่นก็คือการแนะนำชื่อเพื่อนของเรานะคะ ต่อไปถ้าเราจะอยากแนะนำชื่อ ญาติของเราบ้างนะคะ การแนะนำญาติเนี่ยญาติก็จะประกอบไปด้วยหลายๆคนเลยนะคะ ไม่ว่าจะเป็นพี่สาวน้องสาวใช่ไหมคะ คุณพ่อคุณแม่ คุณลุงคุณป้าคุณน้าคุณอา คุณปู่คุณย่าคุณตาคุณยายนะคะ โอ้เยอะไปหมดนะคะ โดยเฉพาะคนไทยของเราเนี่ยญาติเยอะที่สุดเลยนะคะ ก็นอกจากสานอกจากเราจะสามารถพูดคำว่า may I introduce my relatives may I introduce my relatives นะคะคำว่า relatives หมายถึงญาตินะคะ เราก็สามารถพูดว่า I'd like to introduce I'd like to introduce ซึ่งหมายถึงฉันต้องการจะแนะนำนะคะ ใครก็พูดต่อไป เช่น ถ้าออยจะบอกว่า ออยขออนุญาตแนะนำพี่สาวของออยนะคะ ภาษาอังกฤษก็จะเป็น I'd like to introduce my sister I'd like to introduce my sister แล้วพูดชื่อของเขานะคะพี่ของออยใช่ไหมคะ ชื่อกิฟออยก็จะพูดว่า I'd like to introduce my sister Gift I'd like to introduce my sister Gift นะคะเอาละค่ะ พี่สาวคือ sister ใช่ไหมคะรวมทั้งน้องสาวด้วยนะคะ ต่อไปถ้าเป็นพี่ชายหรือน้องชายก็จะเป็นคำว่า brother อีกครั้งนะคะ brother ไม่ใช่ brother นะคะ brother นะคะถ้าคำว่าคุณพ่อ คุณพ่อก็จะเป็น I like to introduce my father I would like to introduce my father คุณแม่ คำนี้เป็นคำที่ทุกคนน่าจะรู้อยู่แล้วนะคะ คุณแม่คือคำว่า mother mother เอาลิ้นออกมาระหว่างฟันบนกับฟันล่างนะคะต่อไปพี่สาวหรือน้องสาวของคุณพ่อคุณแม่นะคะ ทั้งคุณป้าแล้วก็คุณอาแล้วก็คุณน้าด้วยเนี่ยเราใช้คำว่าถ้าเป็นผู้หญิงก็คือคุณเราใช้คำว่า aunt aunt นะคะ ถ้าเป็นผู้ชายเราใช้คำว่า uncle uncle นะคะนอกจากคำว่าชื่อญาติทั้งหลายแล้วเนี่ย ถ้าเกิดว่าเราไปทำงานแล้วก็มีเพื่อนร่วมงานใช่ไหมคะ เราอยากจะแนะนำเพื่อนร่วมงานของเรา ให้รู้จักกับเพื่อนชาว ASEAN เพื่อนใหม่ของเราเนี่ย เราก็สามารถพูดว่า may I introduce my colleague May I introduce my colleague โดยคำว่า colleague หมายถึงเพื่อนร่วมงานค่ะ มีเพื่อนร่วมงานแล้วก็มีเจ้านายใช่ไหมคะ ถ้าเราต้องการจะแนะนำเจ้านายของเราให้กับเพื่อนชาว ASEAN รู้จัก ก็ใช้คำว่า I'd like to introduce my manager I'd like to introduce my manager โดยคำว่า manager manager ก็แปลว่าเจ้านายนั่นเองค่ะ หรือผู้จัดการนั่นเองนะคะ ต่อมานะคะถ้าเรารู้จักชื่อของเพื่อนเราแล้วนะคะ เราต้องการจะพูดว่านี่คือมานี่คือพี่ของฉันนะคะ นี่คือพี่สาวของฉัน เราสามารถพูดได้ว่า อับดุล this is my sister. Abdul, this is my sister. โดยอับดุลเนี่ยนะคะเป็นชื่อของเพื่อนจากต่างประเทศของเราค่ะ แล้วก็พูดว่า this is my sister. This is หมายถึงนี่คือผายมือไปที่พี่เราด้วยนะคะ แล้วก็บอกว่า my sister, my sister ซึ่งหมายถึงพี่สาวของฉัน หลังจากที่เราแนะนำนะคะว่า this is my um, sister แล้วออยก็อยากจะบอกว่าชื่อของพี่ของออยเนี่ยคือกิฟต์ละกันนะคะ พี่คนเดิมนะคะ ก็พูดว่า her name is Gift. Her name is Gift. ซึ่ง her her หมายถึงของเธอ name name แปลว่าชื่อนะคะ เพราะฉะนั้น her name is Gift หมายถึงชื่อของพี่ของฉันเนี่ยนะ ชื่อของเธอเนี่ยคือ Gift ถ้าสมมติว่าเราแนะนำผู้ชายใช่ไหมคะ เช่น um, Abdul, this is my uncle. Abdul, this is my uncle. ก็บอกกับอับดุลว่าอับดุลนี่คือลุงของฉันนะ อับดุลนี่คือลุงของฉัน ต้องการจะบอกว่าคุณลุงชื่อปรีชาละกัน คุณลุงชื่อปรีชานะคะ ก็พูดว่า his name is ปรีชา His name is ปรีชา โดยคำว่า his his หมายถึงของเขานะคะ และ name ก็หมายถึงชื่อ เพราะฉะนั้น his name is ปรีชา หมายถึงชื่อของเขาคือปรีชา นะคะ หลังจากที่ทุกคนได้พบเจอกันแล้วเนี่ย ทั้งคู่นะคะก็จะพูดว่า nice to meet you. Nice to meet you. ซึ่งหมายถึงยินดีที่ได้พบค่ะ ยินดีที่ได้พบครับนะคะ และคนที่การจะตอบนะคะ ประโยคคำว่า nice to meet you เนี่ย เขาก็จะตอบกันว่า nice to meet you too. Nice to meet you too. ซึ่งหมายถึงยินดีที่ได้พบเช่นกันนะคะคำว่า too too หมายถึงเช่นกันนั่นเองค่ะ เอาละค่ะ คุณผู้ชม วันนี้ก็ได้ความรู้เพิ่มเติมมากมายเลยนะคะ ในการจะแนะนำเพื่อนของเรานะคะ คนรู้จักเพื่อนร่วมงาน อย่าลืมนะคะ ฝึกฝนแล้วก็ใช้ได้อย่างถูกต้องนะคะ เมื่อวันที่เรามีโอกาสใช้เนี่ย เราจะได้ไม่เคอะเขินนะคะ แล้วก็เป็นธรรมชาติมากๆเลย อย่าลืมนะคะ ภาษาอังกฤษไม่ใช่เรื่องยากค่ะ เขียนเข้ามาติชมนะคะ แล้วก็ให้กำลังใจออยได้นะคะ ขอบคุณมากค่ะ สวัสดีค่ะ
ขอบคุณน้องออยด้วยนะคะค่ะคุณผู้ชมเราก็ได้รับทราบเกี่ยวกับประโยคภาษาอังกฤษแล้วนะคะ ว่าเรานั้นจะแนะนำเพื่อน แนะนำญาติหรือว่าแนะนำเพื่อนร่วมงานอย่างไรค่ะ
ถูกต้องครับ และวันนี้รายการเราก็หมดเวลาแล้วนะครับสำหรับเรื่องราวดีๆ เกี่ยวกับประชาคม ASEAN และก็การเรียนรู้การพัฒนาทักษะภาษาอังกฤษนะครับกับพวกเราพบกันใหม่ได้ในโอกาสหน้านะครับสำหรับวันนี้ลากันไปก่อน สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ